สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ไอ้แม่มัดก็จะมาสอนวิธีการนึ่งข้าวยังไงให้มันนุ่มนานนะคะ นุ่มนาน ไปดูวิธีกันเลยค่ะ อันนี้ก็ข้าวนะคะ ข้าวเหนียวกอขอนะคะ ข้าวเหนียวกอขอ ข้าวเหนียวใหม่ของบ้านเรานะคะ นี่ นี่บางทีไอ้นึ่งแล้วมันไม่ มันไม่นุ่ม มันไม่อ่อนนี่ค่ะ เป็น เป็นวิธีนึ่งข้าวที่ นึ่งข้าวให้นุ่มนานแล้วก็ไม่แข็งนะคะ อันนี้คือเป็นสูตร สูตรที่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาทำข้าวเหนียวหมูปิ้งขาย อันนี้ก็คือแม่มัดได้ไปรู้จักกับพี่คนนึงแล้วเขาก็บอกสูตรนี้มานะคะ ก็เลยจะมาแชร์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านได้รับชมด้วยกัน ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ ข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้ อันนี้ประมาณ ประมาณสองถ้วยก็เกือบเกือบเกือบสองกิโลอะค่ะ อ่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็จะเทข้าวนะคะ เทข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้ ใส่กะละมัง ใส่กะละมัง เปิดน้ำใส่ ล้าง ล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำนี่ก็จะเป็น ล้างสักสองถึงสามรอบนะคะ อันนี้เราก็จะขยำเอาเมือกข้าว ขยำออก ขยำนิดนึงค่ะ ตอนที่เรา ตอนที่เราล้าง ขยำเอาเมือกข้าวออกนิดนึง ข้าวจะได้นุ่ม ข้าวจะได้เออไม่บูดเร็ว อันนี้เป็นสูตรที่ทำขายเลยนะคะ สูตรที่แม่ค้าหมูปิ้งเขาทำขายก็คือรู้จักเขาก็แนะนำมานะคะ อันนี้ก็จะขยำนิดนึง ให้ให้ยางของข้าวมันออกนิดนึง ล้างอยู่แบบนี้ขยำแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ล้างน้ำเปล่าธรรมดา แต่ว่าให้ขยำข้าวนิดนึง เพื่อให้แบบเศษ เศษกากข้าวอะไรพวกนี้ให้ออกด้วย ค่ะ ข้าวเศษกากข้าวก็ขยำนิดนึง ไม่ต้องขยำแรงนะคะ ถูๆนิดนึง ถูแบบนี้เสร็จแล้วก็เทน้ำออกค่ะ เทน้ำออกเลย เทน้ำออกมันก็จะมีพวกที่เป็นกากข้าวที่เป็นเศษข้าวหรือเศษฝุ่นเศษอะไรออกนะคะ ล้างแบบนี้ไปประมาณสามครั้งค่ะ ล้างแบบนี้สามครั้งจนสะอาดนะคะ ล้างไปเรื่อยๆ สูตรนี้จะเอาไปทำทำกินก็เก็บได้นานค่ะ จะนุ่มทั้งวันเลย จะไม่มีแข็งนะคะ ต่อให้เราเอาไปตากลมตากอะไรก็ หรือว่าใส่ถุงไปก็ยังยังนุ่มอยู่นะคะ อยู่ได้ทั้งวันเลย นะคะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ ถูแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถูจน แต่ไม่ต้องถูแรงนะคะ ถูเบาๆ ขยำนิดนึง นี่ค่ะ ขยำให้เมือกข้าวมันออกนิดนึง อืม น้ำที่สองแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำที่สามค่ะ น้ำที่สาม เปิดน้ำ นี่ต่อไปแล้วก็จะถูขยำเหมือนเดิมนะคะ ขยำ ขยำให้เป็นเหมือนเดิม ขยำข้าว ไม่ต้องขยำแรงนะคะ แต่ว่าก็ถูๆนิดนึง ให้เมือกข้าวมันออก สูตรนี้จะอยู่ได้นาน จะนุ่มนาน นุ่มทั้งวันค่ะ ขยำไปเรื่อยๆ นี่ ขยำไปเรื่อยๆ จนน้ำซาวข้าวที่เราได้เนี่ย ใสนะคะ น้ำซาวข้าว แต่ว่าน้ำซาวข้าวถ้าสมมุติว่าใครที่จะเอาไปทำสูตรพอกหน้าอะไรก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ แต่ว่านี่ของแม่มัดไม่ได้ไม่ได้ใช้ก็เลยเอาเททิ้งเนาะ คนไหนที่จะเอาไปทำสูตรพอกหน้าก็สามารถนำไปใช้ได้ค่ะตรงนี้ น้ำที่สามแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่สาม ให้เราเทน้ำออกค่ะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำ น้ำที่สี่นี่คือเป็นน้ำที่เราจะแช่ไว้นะคะ หกถึงแปดชั่วโมงนะคะ น้ำตัวนี้ ให้เราแช่ไว้ประมาณหกถึงแปดชั่วโมงก่อนที่เราจะนึ่งนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ น้ำก็จะใสแบบนี้นะคะ น้ำที่แช่ข้าวก็จะใส ใสมากเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการนำข้าวไปนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเราก็ รินน้ำที่ที่เราแช่ไว้ค้างคืนนะคะ ที่นั่นเรารินไว้ที่มันจะเป็นกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นอะไรให้เราล้างออกอีก ล้างออกอีกรอบหนึ่งค่ะ มันจะมีกลิ่นเปรี้ยวกลิ่นอะไรที่เราแช่ข้าวไว้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแปดชั่วโมงเนี่ยข้าวก็จะเริ่มมีออกกลิ่นเปรี้ยวแล้วนะคะ ก็คือล้างให้สะอาด ล้างน้ำสะอาดอีก ถูเหมือนเดิมค่ะ แต่ไม่ต้องถูแรงนะคะ ถูเหมือนเดิม สามน้ำนะคะ ล้างให้ให้กลิ่นเปรี้ยวมันหายนะคะ ประมาณสามน้ำค่ะ ไปไวนิดนึงนะคะ น้ำที่สองแล้วนะคะ น้ำที่สองก็จะเริ่มใส ถ้าเป็นน้ำแรกก็จะขุ่นๆก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวนิดนึง แต่ว่าน้ำที่สองก็จะเริ่มใสนะ ก็ถูเหมือนเดิม ขยำเหมือนเดิมค่ะ ขยำนิดนึง จะเป็นน้ำที่สามนะคะนี่ก็เป็นน้ำสาม น้ำสามนะคะ ล้างให้สะอาด น้ำที่สามนะคะ น้ำที่สี่ก็ แช่ข้าวนิดนึง ใส่ข้าวนิดนึงโอเค โอเคแค่นี้ค่ะพอประมาณนะคะ ทีนี้เราก็จะเตรียมหม้อนึ่งค่ะ เตรียมหม้อนึ่งก็จะเป็นเอาเอาเป็นน้ำใส่หม้อนึ่งนะคะ น้ำใส่หม้อนึ่งก็ เกือบครึ่งหม้อนะคะ น้ำใส่หม้อนึ่งเกือบครึ่งหม้อนะคะ ก็ไม่ใช้เวลาการนึ่งนานนิดนึงเพราะว่าข้าวมันจะ นานมากนะ อ่ะ นี้เราก็จะเอา หวดนะคะ คนอีสานจะเรียกหวดนะคะอันนี้หวด อ่าเอาหวดมาล้างทำความสะอาด เอาข้าวลงใส่หวด ข้าวใส่หวดนี้นะคะ ข้าวที่เราเตรียมไว้ใส่หวด เวลาเอาข้าวจะมีกลิ่นจะมี ของเราออกนิดหนึ่ง จะเป็น ประมาณ นี่ นะคะ ก็เกลี่ยข้าวให้มันเสมอค่ะ เกลี่ยข้าวให้มันเสมอเคาะลงนิดนึง รอให้น้ำสะเด็ด อ่ายกเข้าหม้อนึ่งเลยค่ะ มาดูกันเลยจ้ะ ค่ะ มาดูกันเลย ข้าวที่เราตั้งไฟไว้นะคะ ประมาณ สิบถึงสิบ สิบเอสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ ก็จะได้ข้าวประมาณนี้ ข้าวที่ สหุมแล้ว เดี๋ยวจะเป็นเคล็ดลับ เคล็ดลับก็คือเอาน้ำนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นข้าวใหม่เนาะ มันก็เลยจะแบบมีแฉะๆนิดนึง เอาน้ำมาพรมนะคะ พรม ให้ชุ่มๆนิดนึง ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เอาพรมนิดนึง ค่ะ กดกดกด แล้วก็คนนะคะ ใช้ทัพพีช้อนของเราก็ได้ นะคะ คน คนให้เข้ากัน คนให้ข้าวมัน ให้มันน้ำมันทั่วถึงนะคะ คนคนทิ้งไว้ สูตรนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้นะคะ ข้าวจะนุ่มนาน นุ่มทั้งวัน นี่นะ ตัวใดนั่นจ้ะ ร้อยยี่สิบเก้าตักเลยกับลาตัก จ้ะก็ต้องตักซ้ำใดก็ได้ จ้ะนี่นะคะ เราก็จะคนให้มัน ให้น้ำมันชุ่มนิดนึง อันนี้มันเป็นข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่มันก็จะอาบนิด นิดนึง ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นข้าวเก่าคนไหนที่เป็น คนไหน คนไหนที่เป็นข้าวเก่าก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ ใส่น้ำสะอาดพรม เยอะหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นข้าวใหม่ก็ไม่ต้องไม่ต้องเยอะมาก แค่พรมๆนิดหน่อย ข้าวก็จะนุ่ม อ่ะเราก็ปิดไว้สักประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ปิดหม้อไว้นะคะ สักประมาณยี่สิบนาที ให้น้ำมันแห้งนะคะ ให้น้ำสะเด็ดนิดนึง เดี๋ยวเราจะ สูตรนี้ก็คือสูตรนี้ ทำให้นุ่มนาน แล้วก็ข้าวจะนุ่มทั้งวัน และข้าวก็จะสวยงามนะคะ อ่อน คือถ้าทำกินก็จะนุ่มนุ่มนานทั้งวันนะคะ เอาไปวางไว้ที่ไหนก็ยังนุ่มอยู่ แต่ถ้า ทำขายก็คือลูกค้าก็จะติดใจ เพราะว่าข้าวเรานุ่ม ถึงแม้ตั้งแต่เช้าจนเย็น เย็นข้าวก็ยังสามารถกินได้ก็คือไม่แข็ง ค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอน ค่ะ เดี๋ยวมารอดูตอนที่ ข้าวเสร็จแล้วนะคะ จ้าพี่น้องข้าวที่เฮานึ่งแล้วก็แล้วแล้วเด้อจ้า นี่โอ้สีสวยมากเลย นุ่มแห้งเด้อจ้ะพี่น้องเด้อสูตรนี่ถ้าเฮ็ดกินก็นุ่มผัวฮักผัวหลงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าเฮ็ดขายก็ลูกค้าติดอกติดใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่เขามันจะอันนี้แห้งใด อันนี้เขามันเป็นเขาใหม่ ตัวนี้มันเป็นเขาใหม่มันก็เลย มันก็เลยแบบอันนี้เนี่ยจักหน่อยคือคือเหมือนสิแฉะแต่ว่าบ่แฉะเด้อค่ะนี่ นี่ เฮ็ดกินเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ลูกค้าก็ติดใจเด้อค่ะผู้ใดขายข้าวเหนียวหมูปิ้งก็นำสูตรนี้ไปเฮ็ดไปอันนี้ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้แม่มาก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดชอบผู้ใดอันมากก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่มัดแหน่เด้อค่ะแล้วก็ไอ้ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แม่มัดแหน่เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้แม่มัดได้ทำคลิปต่อๆไปเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า